สิบเจ็ดสี่ศูนย์ห้าสหนึ่งสี่หสาหนึ่งสออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบแปดสี่เก้าสามเ้งศสี่เก้าสามเก้าหนึออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบเก้ย์แสอง แปดสี่หกศย์แดสองแปดสี่หกออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบหนึ่งเก้าสี่สองสองสองหนึ่งเก้าสี่สองสองสองออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเอ็ดหกเก้าห้าหกหกแปด หกเก้าห้าหกหกแปดออกรางวัลที่สี่ครั้งที่4ี่สิบสองเก้าสองหสาปดหกสองหกสาปดหกออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสา3 0ามศูห้สสหสาสาสา ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ 44. 4ี 5, 4่สิบสี่สี0เจ็ดศูนย์หออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบห้าห้าเจ็ดสหห้ห้าเจ็ดสี่หห้าออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิ สา5เจ็ดห้า6 9ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเจ็ดสามสองหนึ่งแปสาสองหนึ่งแปกออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบแปดศูเจ็ดหกศ 9กเจ็ดหออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเก9าเก้าสห้าศสห้าาสออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้าสิครั้งสุดท้ายสี่ห